สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆสมาชิกและก็ท่านที่รับชมคลิปทุกท่านนะครับ เนื่องด้วย ผมนั่งไล่ดูคำถามนะครับย้อนหลังก็ เจอนะครับขอ รบกวนขอ APP นะครับซึ่งผมเพิ่งเห็นนะ บางครั้งอาจจะมี ข้ามไปบ้างหล่นไปบ้างนะครับทุกท่านก็ ถ้าท่านใดที่ขอเข้ามาแล้วผมยังไม่จัดให้นะ ก็ พิมพ์นะครับเรื่อยๆนะครับขอเข้ามาเรื่อยๆเผื่อบางทีอาจจะหลงลืมนะ นะครับ มองข้ามผ่านนะครับอ่านผ่านไปอย่างนี้นะครับ พอดีเพิ่งไล่มาดูอ๋อมีสี่วันที่ผ่านมายังไม่ได้ตอบเลยนะครับ หุ้นตัวนี้ APP นะครับเรามาดูกันว่าหุ้นอะไร บริษัท Applicate Applicate นะครับจำกัดมหาชน APP วันนี้วันที่สามสิบมีนานะครับหนึ่งบาทสามสิบสี่ จากนั้นผมก็ ไปเช็คพื้นฐานก่อนนะครับ อันดับแรกก็ดูข่าว นะครับดูผลดำเนินงานประจำปีนะครับ ซึ่ง ถ้าเราเทียบกันนะครับกับปีหกหนึ่งนะ รายได้มันลดลงนะครับ ลดลง แต่ทั้งที่กำไรเขาก็ลดไม่เยอะนะครับ จาก เจ็ดสิบห้าล้านนะลดหน่วยพันบาทนะครับ เป็นห้าสิบเจ็ดล้านนะครับ แต่ถ้าเราเทียบเป็นหุ้นแล้วก็ลดลงเยอะพอสมควรนะครับแสดงว่าหุ้นเพิ่มขึ้นนะ อาจจะมองอย่างนั้นนะครับ พอเราหารตกต่อหุ้นแล้วก็ได้ต่ำลงเยอะพอสมควรนะครับ ทีนี้ ถ้าเราดูนะครับเอาเป็นว่าปีล่าสุดปีหกสองนะครับพื้นฐานก็คือสองบาทแปดสิบ นะครับนี่ก็คือที่เราประเมินได้นะครับ ทีนี้ เรโชต่าง พี อี หกเท่านะครับถ้ามองอย่างนี้ก็ถือว่าน่าสนใจ ปันผล เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Price per book หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ Market Cap สามร้อยล้านนะ ทีนี้ต้องดูต่อไปนะครับราคาเจ้ามือก็คือห้าสิบตังค์นะครับ ราคาพานะก่อนเข้าตลาด ทีนี้ตัวนี้เขาทำอะไรนะครับเราก็ไปดูเว็บไซต์ นะครับ ก็ได้รับรางวัลเยอะแยะนะครับ ทีนี้ดูผลิตภัณฑ์นะครับเขาก็จะมีผลิตภัณฑ์ด้านอุตสาหกรรมการผลิต นะครับผลิตภัณฑ์ด้านสถาปัตยกรรมก่อสร้างนะครับ ด้านการผลิตก็จะมีพวก SolidWorks เป็นซอฟต์แวร์นะครับ ทางด้านดีไซน์นะแล้วก็ ทรี ดี Printing ต่างๆนะครับ ส่วนครับสถาปัตยกรรมและก่อสร้างนะครับ พวก แคท นะครับ SketchUp ZBrush ต่างๆ ส่วนใหญ่เขาก็อาจจะเน้นเกี่ยวกับด้านซอฟต์แวร์นะครับ สถาปัตยกรรม การออกแบบดีไซน์ต่างๆนะครับ นี่คือลักษณะธุรกิจนะครับ คร่าวๆนะ ทีนี้เรามาดูว่าธุรกิจเขาทำอะไรหลักๆนะครับ ก็คือดูใน ตรงนี้นะครับ จัดจำหน่ายโซลูชันนะครับ ด้านการออกแบบอย่างครบวงจร ทั้งซอฟต์แวร์ นะครับ ด้านการออกแบบอุตสาหกรรม ด้านสถาปัตยกรรมและก่อสร้างนะครับ ตลอดจนเทคโนโลยีการพิมพ์สามมิตินะครับ และให้บริการต่างๆที่เกี่ยวข้องครับ ก็คือจัดจำหน่ายด้านซอฟต์แวร์นะครับ ซึ่งก็มีหลายตัวนะหุ้นตัวนี้นะครับ มีซอฟต์แวร์หลายตัว จากที่ดูเมื่อกี้นะครับ เพราะมันมีหลายด้านนะ ทั้ง ทรี ดี Printing นะครับ การดีไซน์ออกแบบต่างๆ Free Float ก็ สี่สิบสอง นะครับ ผู้ถือหุ้นใหญ่ นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะถือว่าอยู่ในกลุ่ม นะครับ นามสกุลเดียวกันเยอะพอสมควรนะ เป็น ธุรกิจครอบครัวนะครับ ไม่มีสถาบันเข้ามาถือเลยนะ หุ้นตัวนี้ก็ แล้วก็เพิ่งเข้าตลาดนะครับ เมื่อปี หกสอง นะ เพราะปีก่อนหน้านี้ไม่มีนะครับ ทีนี้ข้อควรระวังของหุ้นเพิ่งเข้านะครับ เราไม่สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ สิ่งที่เราดูไม่ได้ก็คือว่ามันความเสถียรนะ นะครับ สมมุติถ้าเรามี งบ หลายๆปีให้เราเทียบเราจะได้เห็นว่าเฮ้ยมันมันเสถียรหรือมันกระโดดไปกระโดดมานะครับ เราจะได้พอเดาเดาทิศทางมันได้นะ แต่หุ้นตัวนี้เพิ่งเข้าตลาดนะครับ มันก็เป็นไปได้สามวิธีก็คือสามทางนะ ก็คือกำไรโตไปเรื่อยๆนะครับกำไรโตขึ้นกิจการโตขึ้น กับกำไรลดลงนะครับ กิจการ แย่ลงนะครับ แล้วก็ทรงๆนะครับ นี่คือสิ่งที่เรา ยังมองไม่ออกนะครับ ว่าธุรกิจเขาจะเป็นยังไง นะครับ แต่ถ้าดูจากพื้นฐาน นะครับ Market Cap ณ ปีปัจจุบันนะครับ ที่มันมีอยู่ปีเดียวนะ นะครับ เราก็พอจะเดาได้ว่าเออมันก็ต่ำแล้วนะครับ ถูกกว่าพื้นฐานแล้ว กำไรต่อหุ้นก็ ต่ำกว่า ถ้าเราคูณในปีสิบเท่าก็จะได้ประมาณ สองจุดแปด นะครับ ก็ถือว่าต่ำแล้ว แต่เราไม่รู้ก็คือว่าอนาคตปีถัดไปเนี่ยมัน มันจะลดลงเรื่อยๆ หรือมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้เราไม่รู้ นะครับ แต่ถามว่าปัจจุบันนี้ ถูกหรือยังก็ถูกแล้วนะครับ แล้วก็ สามร้อย ล้านเทียบกับ Market Cap เทียบกับสินทรัพย์ หกร้อย ก็ถือว่าถูกกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ ปันผลก็โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะซื้อหุ้นพวกนี้ก็เราต้องเข้าใจตัวธุรกิจเขาด้วยนะครับ ถ้าเราเข้าใจธุรกิจเขาก็ เราก็จัดไปนะครับ ซึ่งก็มีด้านเกี่ยวแอนิเมชันนะครับ มี Adobe นะครับด้านมัลติมีเดีย นะครับธุรกิจเขาก็จะจำหน่ายซอฟต์แวร์นะครับ ด้านการออกแบบดีไซน์ต่างๆเพราะฉะนั้น ถ้าเรามองว่าอนาคตดีก็ไม่เป็นไรนะครับ กำไรสุทธิเขาก็ ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็คือความยากก็คือความเสถียรนะครับ ของรายได้ว่ามันจะมีรายได้ คงที่หรือลดลงหรือเปล่านะครับ อันนี้คือดูยากนะครับ แต่ทีนี้เราดูกำไรสะสม ก็มี สามสิบสี่ ล้านนะครับ เป็นกิจการขนาดที่ว่าไม่ได้ ใหญ่โตอะไรนะครับ เล็กๆนะครับ ยอดขายเองก็ ใกล้เคียงนะ ลดลงเล็กน้อยนะครับ ต้นทุนขายก็เพิ่มขึ้นนะครับ นี่คือเปรียบเทียบแล้วนะครับ แต่ก็เทียบกับปีหกหนึ่งนะมันลดลงนะครับ มันก็ น่ากังวลนะ นะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะรอดูไปก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับ ส่วน กราฟ indicator จังหวะเองก็ถือว่าเป็นขาลงนะ เป็นขาลง แต่ก็ indicator เองก็ถือว่า เริ่มเปลี่ยนทิศแล้วนะครับ เริ่มจะดูดี นะครับ ตรงนี้ก็ไม่มี new low นะ เพราะถ้ามองจากกราฟก็คือแถวนี้น่าจะ จุดต่ำสุดแล้วนะครับ นะ จากกราฟนะ มันอาจจะ หยอดกลับตัวนะครับ แต่ถ้ามองจากพื้นฐาน มันก็ถูกนะครับ แต่ถ้ามองในเรื่องของความมั่นคงในอนาคตนะครับ อันนี้ก็ เราก็ดูได้ไม่เยอะเพราะมันมีแค่ปีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านต้องใช้วิจารณญาณนะครับ แต่ถามว่าปัจจุบันนี้เทียบกับอดีตก็ถือว่าถูกแล้วนะครับ แต่ถ้ามองอนาคตอันนี้ก็ ต้องคิดหนักๆนะครับ ขอทุกท่านใช้วิจารณญาณนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ